เพราะว่าอยู่ที่มุมมอง ของคนมากกว่า คือถ้าเรามองคนมองเรื่องนั้นๆด้วยความเกลียดชัง เราจะไม่เห็นสิ่งดีเลย เพราะว่าเราเกลียดคนนั้นเราเกลียดสิ่งนั้น ซึ่งอีกมุมมองหนึ่งถ้าเรามองคนด้วยความรัก ความชอบนะความชอบ เราก็อาจจะมองไม่เห็นความเสียของอีกด้านหนึ่ง เพราะว่าเราชอบคนนั้นสิ่งนั้น เพราะฉะนั้น วิธีการมองนี่ต้องยกชอบออก ยกชังออก แล้วก็มองด้วยความเป็นธรรม โคกหนองนาเนี่ยจริงๆแล้วมันแก้วิกฤตได้ มันแก้แล้งได้จริง แก้ท่วมได้จริง แล้วก็เป็นคลังยาเป็นคลังอาหารได้จริงๆเท่านี้นะ ยืนยันได้ว่าในฐานะที่เป็นศูนย์ฝึกอบรมที่นี่นะว่าเวลาคนที่มาอบรมกับเราเนี่ย เราเริ่ม พาเรียนรู้ตั้งแต่การเรียนรู้ตำราบนดินภายในศูนย์นี่มีอะไรบ้าง แล้วก็ช่วงบ่ายเราก็มาเรียนรู้ว่า หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เช้าบรรยาย บ่ายทำค่ำมานั่งสรุป ว่าแต่ละวันเราได้อะไรนะองค์ความรู้นี่ก็ล้อมาจาก หลักสูตรการศึกษาธรรมชาติมาบเอื้องนะฮะ คือเราปลูกข้าวอย่างน้อยเราปลูก ดำสิงหาต้องไปเกี่ยวพฤศจิกาหรือธันวานะ เพราะโคกหนองนาเนี่ยเราเพิ่งขุดเพิ่งผ่านการอบรม แล้วเพิ่งไปขุด แล้วก็อยากจะเห็นผล ทันทีทันใดเลยไม่ได้ นะเพราะนั้นพอผ่านกระบวนการเรื่องการปรับโครงสร้างและขุดเสร็จเรียบร้อยนี่ก็จะมีการไปเอาแหงไปปลูกต้นไม้ปลูกป่า3อย่างคือป่าพอกินป่าพอใช้ป่าพออยู่ นะฮะแล้วก็ปลูกป่า5ระดับคือสูงกลางเตี้ยเลี่ยดิน ป่าต้นไม้บางจำพวกก็ต้องใช้เวลาเป็นหลายเดือนก็จะโตเนาะยกเว้นว่าพืชผักระยะสั้นก็จะขึ้นอยู่เพราะนั้นอยากให้ใจเย็นๆต้องเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลาอันนี้เราเพิ่งผ่านกิจกรรมแรกคืออบรมแล้วก็เพิ่งเริ่มขุด จริงๆแล้วจะต้องมาเรียนรู้ให้เข้าใจว่าในคำว่าพอเนี่ยเราก็มาดูว่าน้ำเราพอไหม เพราะโคกหนองนาเราก็จะคำนวณเรื่องของน้ำปริมาณน้ำที่มันตกแล้วก็1ไร่เราจะเก็บน้ำได้เท่าไหร่3ไร่เก็บได้เท่าไหร่10ไร่15ไร่เราเก็บได้เท่าไหร่ดินเราดีพอไหมเราก็มาสอนเรื่องของ การห่มดินการบำรุงดินการเลี้ยงดินใช่ไหมน้ำดินน้ำป่าเราพอไหมแล้วก็สอนเรื่องการปลูกป่ามันก็จะนำไปสู่ความพอมีพอกิน ความพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นนั่นแหละอันนี้เป็นหัวใจใช่ไหมพอมันมีเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปแบ่งปันไปทำบุญทำทานได้เราไปเก็บแปรรูปไปถนอมอาหารได้เราไปขายเราไปช่วยพี่น้องที่ประสบภัยอุบลเราขนาดเพิ่งเริ่มทำเนี่ยเรายังไปช่วยพี่น้องในอุบลเราไปทำโรงทานเราไปช่วยโรงพยาบาลสนามเยอะแยะเลยในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นมุมที่ดีๆที่คนยังไม่เห็นและมันยังไม่เข้าใจจริงๆแล้วมันมีผลดีเกิดขึ้นมากมายโคกหนองนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันก็นำไปสู่เรื่องของคุณธรรมนำไปสู่ความสุขนั่นเองนำไปสู่ความรู้รักสามัคคีที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นไม่ใช่เรื่องวาทกรรมนะแต่หากเป็นรูปธรรมที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะเกิดขึ้นต่อไปแล้วก็เชื่อแน่ว่ามันจะสร้างความรู้รักสามัคคีมันจะสร้างคุณธรรมมันจะขยายเรื่องของคุณงามความดีได้อย่างมากมายทีเดียวนะ นี่เป็นการเอางบประมาณลงมาสู่พี่น้องชุมชน หรือว่ารากหญ้า ได้อย่างดีทีเดียวได้อย่างเป็นรูปธรรมในส่วนนี้นะคือชาวบ้านได้ประโยชน์แน่นอน ได้ประโยชน์ในส่วนที่เกิดขึ้นก็เรื่องของโคกหนองนาที่เกิดขึ้นถูกไหมได้ประโยชน์ในเรื่องของปัจจัยการผลิต ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น รวมทั้งคุณธรรมที่ได้กล่าวมาแล้วอันนี้ที่หลวงพ่อมองว่ามันเป็นเรื่องที่การนำงบประมาณลงสู่ภาคประชาชนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี ส่วนการจะตรวจสอบกันก็ว่าไปตามแต่ละเรื่องแต่ละคนที่มีความสงสัยก็ว่ากันไปตามหน้าที่นั้นไปแต่ว่าในส่วนตัวแล้วก็เห็นว่ามันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง